ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์อ้อนะคะมาเรียนสักลายมือเป็นไงบ้าง
อ๋อวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนมาอยู่อีกมิติหนึ่งที่ไม่ใช่มิติหนึ่งเหมือนว่ามาอีกแขนงหนึ่งศาสตร์อีกแขนงหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วก็จริงๆแล้วคิดว่ายากนะพี่เอ๋แต่ว่าพอมาเรียนจริงๆพี่เอ๋สอนได้มากเลยอ่ะแล้วก็สอนให้มีเทคนิคการจำที่แบบว่าเออเราก็จะได้จำง่ายขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เกินคาดแล้วก็
อืม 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 นะคะ วันนี้พี่อ้อนะคะ อาจารย์อ้อเนี่ยสักมือให้อาจารย์วาดปุ๊บปังทันทีนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าใครอยากจะปังนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์อ้อทุกคนนะคะใครอยากจะปังนะคะหรืออยากจะเรียนสักลายมืออยากเรียนกับอาจารย์อ้อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องมาหาเอได้เลยเพราะเอถ่ายทอดหมดไส้หมดพุงไปหมดแล้วนะคะให้กับพี่อ้อนะคะ
ขอบคุณพี่เอมากเลยค่ะ
ก็ฝากร้านได้เลยนะคะพี่อ้อร้านอยู่ไหนเอ่ย
ก็ร้านตอนนี้มีสองสาขานะคะก็อยู่ที่งามวงวานนะคะตรงข้ามเดอะมอลล์งามวงวานนะคะซอยงามวงวาน31ร้านเมจิคลาวนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งก็อยู่ที่รังสิตค่ะร้านซุปตาค่ะสักคิ้วซุปตาไปใช้บริการได้
อืม อืม ค่ะ เบอร์โทรจ้า
064-192-9826นะคะแล้วก็ 092-782-4419 ค่ะ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์วาดนิดนึงมาบอกความปังที่วันนี้อาจารย์อ้อฝากมา
อาจารย์วาดมาเลยกำลังสักกันอยู่เลยกำลังสักกันอยู่เลยก็ปังเลยค่ะ
เร็วๆค่ะมาเลยค่ะว่าปังยังไงปังยังไง
ค่ะเปิดขอโทษนะคะ
อาจารย์วาดนะคะ โดนสักเมื่อกี้นี้ปังยังไงพูดเลยได้เชียร์ร้านอาจารย์อ้อไปเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็ปังค่ะอาจารย์อ้อเป็นคนสักให้นะคะพอสักยังไม่ถึง50%เลยอะค่ะลูกชายโอนเงินมาให้10,000 บาทนะคะ
เย
อ่า
เห็นไหมคะเส้นวาสนาจากเนินจันทร์ไม่ใช่แค่ผู้ชายให้นะคะบุตรหลานลูกหลานให้เรา
้
ค่ะ
ด้วยนะคะเห็นไหมคะปังขนาดนี้นะคะถ้าใครได้สักอาจารย์อ้อรับรองปังนะคะเพราะอาจารย์อ้อเป็นคนที่ปฏิบัตินะคะ
ใช่ ค่ะ
อาจารย์วาดบอกเลยว่าใจเย็นทุกวันนี้เพราะอาจารย์อ้อสอนอาจารย์วาดบอกเลยว่าที่เลิกพูดถึงคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่มีอะไรลบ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 นะคะอาจารย์ อ้อเนี่ยค่ะเป็นผู้ขัดเกลานะคะลูกศิษย์เอกของเขาให้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้นางก็ดังแล้วปังนะคะไม่เคยลืมอาจารย์เลยเพราะอาจารย์ขัดเกลาทุกอย่างให้นะคะตั้งแต่ฝีมือตั้งแต่นิสัย
ค่ะ ค่ะ ปังแล้วค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ทุกอย่างนะคะอาจารย์อ้อคือเป็นครูจริงๆนะคะเป็นครูจริงๆที่มีแต่ให้นะคะถ้าใครได้ทำกับอาจารย์อ้อรับรองปังแน่นอนค่ะ
ความคิด ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วจริงๆแล้วโดยเนื้อแท้ของอาจารย์วาดเขาก็ เป็นคนที่มีดีมีศีลธรรมอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะ
ก็เลย
พี่มีอะไรให้เขาหมดนะคะเนี่ยเส้นนะคะ
ใช่ใจกว้าง
ใจกว้างใจดีนะคะ
เออใจดีเขา
ค่ะ
ดูก่อนนะคะเส้นนี้ค่ะ
มี เมตตาสูงอยู่แล้วค่ะ
ก็บอกแล้วว่าสายพระเวสสันดรนะคะมีลูกให้ลูกมีผัวให้ผัวเขาไปเลยจ้า
ค่ะ
ค่
นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยู่พิจิตรหรือว่าละแวกนั้นก็
ะ
อืม
สักกับอาจารย์วาดก็
ใช่ค่ะ
ปังแน่นอน
อาจารย์วาดนะจะบอกให้เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันไอ้ไม่เรียกว่าองค์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถทายแม่นทายปังอยู่แล้วนะคะสักคิ้ว
ใช่
ค่ะ
โหงวเฮ้งก็ปังนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้สักลายมือปังแน่นอน
ค่ะ ค่
ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มาก
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ